เหตุผลที่อยากเสริมหน้าอกนะคะ ก็คือหน้าอกไม่เท่ากันค่ะ ข้างหนึ่งคือใหญ่กว่าอีกข้างหนึ่งคือเล็กกว่าแบบหุ่นไม่สมส่วนกับสะโพก เพื่อนทักบอกว่านี่กระดานหรือเปล่าเนี่ยหันหน้าหรือหันหลังเนี่ยโอ้โหโดนเยอะมากๆเลยค่ะ เลยตัดสินใจมาเสริมหน้าอกเลยแล้วกัน ที่น้องมาทำเป็น Hybrid Breast นะคะ คือใส่ซิลิโคนเข้าไปแล้วก็เติมไขมันตัวเอง ซึ่งน้องมาเอาไขมันมาจากต้นขานะคะ เพื่อที่จะมาเติมให้เนินหน้าอกของน้องมาดูเป็นธรรมชาติละมุนมากขึ้นค่ะ ซึ่งไม่เป็นบล็อกเลยนะคะทุกคน
หลังจากขึ้นมาห้องพักแล้วรู้สึกเจ็บไหม
มีตึงๆนิดนึงค่ะ ที่ทุกคนคิดว่ามันเหมือน10 ล้อทับเนี่ยน้องมาไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย คือมันแค่ตึงหน้าอกค่ะแล้วแบบเมื่อเช้านี้พี่เขามาทำแผลแล้วเราก็แบบได้ดูนิดนึงเออสวยว่ะ หน้าอกของน้องมาคือสวยมากละมุนมากค่ะทุกคนมันนิ่มมาก คือแบบมันสมส่วน smooth perfect ที่สุดค่ะ อยากจะบอกทุกคนเลยนะคะ ที่กำลังกลัวที่จะทำหน้าอกอยู่ที่ Dermaster แผลเล็กเจ็บน้อยได้หน้าอกที่ทรงสวยแน่นอนที่ Dermaster ค่ะ
เดอะมาสเตอร์